I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เอริกเทนฮากหวังบอร์ดผีหนุนช็อปนักเตะเซ็งมาซิยาลเจ็บบ่อยเอริกเทนฮากได้เรียกร้องให้บอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงสนับสนุนเขาในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อเอาไว้ต่อกรกับเหล่าสโมสรคู่แข่งในฤดูกาลหน้าเทนฮากยอมรับว่ามีขุมกำลังในการใช้งานอย่างจำกัดหลังจากเพิ่งพ่ายแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและเรียกร้องให้มีการปรับปรุงทีมใหม่ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลถัดไปผมคิดว่าเรารู้ก่อนเริ่มฤดูกาลแล้วว่าเราต้องการผู้เล่นที่โดดเด่นมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดซึ่งมันชัดเจนมากเอริกเทนฮากกล่าวก่อนพบกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ถ้าคุณมีปัญหานักเตะบาดเจ็บคุณก็ต้องหาตัวทดแทนและการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอยากร่วมลุ้นแชมป์ทั้ง4รายการแมนยูไนเต็ดขาดผู้เล่นสำคัญอย่างคาเซมิโร่ในเกมพบกับนิวคาสเซิลเนื่องจากติดโทษแบนนะครับและยังไร้เงาคริสเตียนอีริกเซนตลอดช่วง2เดือนที่ผ่านมาเพราะได้รับอาการบาดเจ็บในส่วนอองโตนี่มักซิยาวเจ็บบ่อยเช่นกันทำให้วอลแว็กฮอกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวโดยที่เทนฮากบอกว่าเขาอยากจะเลือกอองโตนี่มักซิยาวให้บ่อยกว่านี้โดยกล่าวเสริมว่าอย่างแรกเลยคือผมหงุดหงิดแทนเขาเขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้เขาอยากอยู่ในสนามและอย่างที่สองสำหรับผู้จัดการทีมเพราะเมื่อมีผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณพร้อมคุณมีโอกาสชนะมากขึ้นแต่สำหรับคาเซมิโร่และคริสเตียนอีริกเซนก็เหมือนกันพวกเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากแต่เมื่อพวกเขาไม่พร้อมคุณก็ต้องคว้าชัยชนะให้ได้เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์นะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเอเย่นอัมราบัตยืนยันผียื่นข้อเสนอจริงฟิออสัญญาจะปล่อยซัมเมอร์นี้โมฮัมเหม็ดชินูเอเย่นของอัมราบัตเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดได้ทำการยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกจริงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่สามารถตกลงกับฟิออเรนติน่าได้อัมราบัตได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมชาติโมร็อกโกกลายเป็นทีมชาติจากแอฟริกาชาติแรกที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ได้โดยกองกลางวัย 26 ปีลงตัวจริงทั้ง 7 เกมในฟุตบอลโลกโดยที่โมร็อกโกเอาชนะได้ทั้งสเปนและโปรตุเกสก่อนพ่ายให้กับฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศแม้ว่าทุ่มเงินมากกว่า 100 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสในตลาดหน้าหนาวแต่เชลซีก็อยากได้ตัวอัมราบัตแบบยืมตัวในช่วง deadline กระนั้นสิงห์บลูไม่ใช่สโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกนะครับที่สนใจอัมราบัตเมื่อชินูได้ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเช่นกันใช่เราได้รับมากกว่า1ข้อเสนอในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาชินูบอกกับโคราพัฒนะครับสื่อท้องถิ่นมันมีข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดด้วยแต่เราไม่สามารถสรุปข้อตกลงกันได้ในตอนนั้นอัมราบัตใกล้ลงเล่นให้กับฟิออเรนติน่าครบ100 นัดแล้วหลังจากที่ตัวเขาย้ายมาจากคลับบรูชในปี 2020 เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในฤดูกาลนี้ แต่จะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ หากว่าม่วงมหากาพย์ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม ตอนนี้เรายังไม่มีข้อเสนอสำหรับการย้ายทีมของอัมราบัตในช่วงซัมเมอร์นี้ ชินูกล่าวเสริม แต่ฟิออเรนติน่าพร้อมปล่อยนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้รับคำสัญญาจากประธานสโมสรเช่นนั้น เมื่อเขาปฏิเสธข้อเสนอการย้ายทีมในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา และแน่นอนว่าถ้าหากปีศาจแดงยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกครั้ง อัมราบัตก็พร้อมที่จะย้ายทีมทันทีไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผีหงไก่เล็งฉีกสัญญาคว้าคิมมีแจเสริมเกมรับเดลิเมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา 39 ล้านปอนด์เพื่อคว้าคิมมีแจกองหลังของนาโปลีมาร่วมทีมนะครับปราการหลังวัย 26 ปีตกเป็นข่าวว่าอาจจะอำลานาโปลีเพื่อย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับให้ความสนใจอยู่นอกจากทีมในลีกผู้ดีก็ยังมีเปแอสเชและบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมในฝรั่งเศสและเยอรมนีให้ความสนใจด้วยเช่นกันและจากการที่เจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 39 ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่มากมายนะหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์จะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อเงื่อนไขนี้แต่ทางนาโปลีก็มีความพยายามนะครับที่จะยกเลิกค่าฉีกสัญญา 39 ล้านปอนด์นี้ออกไปพร้อมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแข้งทีมชาติเกาหลีใต้โดยจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกนะครับคิมมินแจติดทีมชาติไปแล้วทั้งสิ้น 49 นัดเจ้าตัวเข้ามาขัดแนวรับของนาโปลีแทนที่คาริดูกูริบารีซึ่งย้ายไปอยู่กับเชลซีและคิมก็สามารถทำผลงานได้ดีมีโอกาสคว้าแชมป์กันโชซีเรียค่อนข้างสูงในฤดูกาลนี้และยังได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายอีกด้วยโดยจะพบกับเอซีมิลานคู่ปรับจากแดนมักกะโรนีเช่นกันปิดท้ายกันที่พลาดระดับประวัติศาสตร์มอร์แกนจวกเอริกเทนฮากหลังโรนัลโดทำ2ลูกเพียสมอร์แกนออกลงจวกเอริกเทนฮากว่าตัดสินใจผิดพลาดระดับประวัติศาสตร์นะครับที่เฉดหัวคริสเตียโนโรนัลโดแล้วเอาวาแว็กฮอกมาอยู่กับทีมหลังล่าสุดโรนัลโดทำ2ลูกกับอันนัสเซอร์เพียสมอร์แกนนักข่าวคนดังตำหนิเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดว่าตัดสินใจผิดพลาดได้อย่างร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลนะครับที่เลือกเชื่อใจวอลแว็กฮอกมากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเทนฮากตัดสินใจจะไม่ให้โรนัลโดเป็นแกนหลักของทีมซึ่งทำให้ดาวเตะโปรตุเกสไม่พอใจเป็นอย่างมากจนถึงขั้นให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิเขาแบบร้ายแรงจนนำไปสู่การที่ปีศาจแดงกับคริสเตียโนโรนัลโดตัดสินใจยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมพร้อมใจหลังจากเหลือตัวเลือกในแดนหน้าน้อยลงแล้วนั้นเอริกเทนฮากแก้ปัญหาด้วยการยืมแว็กฮอกมาร่วมทัพซึ่งถึงแม้จะช่วยเกมในด้านอื่นได้ในระดับหนึ่งแต่ผลงานการทำประตูของเขาไม่ดีเท่าไหร่นักจนทำให้โดนบางคนตำหนิอย่างหนักทั้งนี้ล่าสุดโรนัลโดเพิ่งทำ2ลูกในเกมลีกซาอุดิอาระเบียนัดที่อันนัสเซอร์บุกไปเอาชนะอันดารัส5-0 ซึ่งทางมอร์แกนก็พิมพ์ลงทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าจนถึงตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดทำเพิ่มได้ 2 ลูก โดยหนึ่งในนั้นคือลูกยิงสุดสวยลูกนี้ ซึ่งมันเป็นอีกครั้งที่สื่อให้เห็นว่าการตัดสินใจของเอริกเทนฮากที่เฉดหัวเขาเพื่อวอลแว็กฮอคถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเพียสมอร์แกนกล่าวไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับเพียสมอร์แกนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 5 เมษายนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know. Here we go. Let's go.